ครับ วันนี้ว่า จะอธิบายเกี่ยวกับความหมายของ กรุงศรีอยุธยานะครับ กรุงศรีอยุธยาเนี่ย อาจจะไม่ใช่ ชื่อเมืองอโยธยานะครับ เพราะว่าความหมายไม่เป็นไปในลักษณะนั้นนะครับ เพราะถ้าเอาตาม บริบท แวดล้อมนะครับหลักฐานแวดล้อมอื่นๆก็ อ่ามันเป็นเมืองที่ รวมเอาเทพเจ้าทั้งหลายนะครับเขาถึงใช้คำว่า กรุงเทพนะครับ กรุงเทพพระมหานครทวารวดีศรีอยุธยานะครับอันนี้เป็นเอกสารสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับเนี่ย อันเนี้ย นะครับ อันนี้จะเขียน ไม่ออกเทพนะครับ เขาเขียนว่าถึงกรุงพระมหานครนะครับ ทวารวดีศรีอยุธยา ทวารวดีก็เป็นเมืองเทพนะครับเขาเรียกว่ากรุงเทพทวารวดีนะครับเทพทวารวดีนะครับ พอมาพอมาตั้ง กรุงรัตนโกสินทร์นครหลวงก็ยังขึ้นต้นด้วยกรุงเทพทวารวดีนั่นแหละครับ คือเทพทวารวดีก็จะ เป็น เทพสมมติอยู่บนสวงสวรรค์นั่นแหละครับกรุงเทพทวารวดีนะครับ ทีนี้มันจะมีความหมายว่า กรุงนี้มันแปลว่านครอยู่แล้วล่ะครับกรุงนะครับ เป็นภาษาลาวภาษาเขมรนะครับอ่ากรุง ลาวว่ากงก็เลยก็เลยออกกรุงนะครับอ่า ถ้าเป็นลาวโคราชก็กรุงนะครับลาวโคราชจะเขียนเงี้ยนะครับ กรุงกรุงพระมหานครทวารวดีก็แปลว่ามันไม่ใช่กรุงของพระรามอย่างเดียวแต่มันรวมทั้ง รวมทั้ง พระอิศวรพระนารายณ์พระวิษณุนะครับก็เทพเทวาพระสยามเทวา เทพต่างๆนะครับเทพฝ่ายดีนะครับถึงเป็นสีเนี่ยเทพที่เป็นมงคลนั่นแหละครับ พระมหานครเทพกรุงเทพพระมหานครทวารวดีศรีอยุธยาก็คือว่า เป็นหมายถึงว่า อ่า เขาจินตนาการนะครับเขาจินตนาการว่าสมมุติว่าเป็นกรุงของอ่าฝ่ายความดีของเทพเทวาที่มีคุณความดีนะครับซึ่งไม่มีใครเอาชนะได้นะครับทีนี้ กรุงของอ่าเทพทวารวดีไทยะทยานี่มาจากคำว่าไทยนะครับก็เลยออกเสียงเป็นทยานะครับ อ่าจะเขียนเป็นสระไอก็ได้นะครับเนี่ยเขียนเป็นสระไอ เป็นสระไอเหมือนกรุงไทยนั่นแหละครับอ่าอันเดียวกันนะครับ <laughs> แต่ก็เขียนว่าทยามาจากคำว่าไทยะนะครับอ่า ศรีอยุธอยุธอยุธาบางทีมันก็มีทอทงนะครับอยุธแปลว่าไม่มีใครเอาชนะได้นะครับเพราะว่ามีเทพปกป้องรักษานะครับแม้ว่าใครเอาชนะกรุงนี้ได้ ก็จะเป็นที่เดือดร้อนของผู้ที่คิดเอาชนะกรุงนะครับเพราะว่า ทางฝ่าย ราชบัณฑิตครูบาอาจารย์ก็ให้ อาราธนาหรือว่า อัญเชิญเทพเทวาทั้งหลายให้มาปกปักรักษาเมืองกรุงศรีอยุธยานะครับเข้าใจเนาะศรีนี่แปลว่ามงคลนะครับ ศรี อ่า ศรีเป็นสันสกฤตนะครับทวารวดีก็มีในนครทวารวดีก็มีในบาลีเห็นไหมครับมันปน สันสกฤต มาสนธิมาสมาสเห็นไหมครับ ส่วนทยานี่ก็เขียนแบบ บาลีก็เลยก็เลยเป็น ทยานะครับ ทยาก็คือไทยกรุงไทยนะครับไม่ใช่ชื่อชนเผ่านะทยาอย่าไปเหมารวมว่าเป็นชื่อชนเผ่า แต่ให้มาให้หมายถึงทุกเผ่านะครับทยะแปลว่าทั้งหลายก็คือว่าแต่อันนี้ไม่ได้แปลว่าเผ่าทั้งหลายนะแปลว่าเทพทั้งหลายนะครับเทพเทวาทั้งหลายเทพแห่งทวารวดีแห่งสวงสวรรค์นั่นแหละครับบนสุขาวดีนั่นนะครับเขาก็เอามาสร้างนะครับเป็นกรุงศรีอยุธยานะอย่าไปเข้าใจว่าเป็นเมืองพระรามอย่างเดียวมันแคบไปมันไม่ สอดคล้องกับบริบทแวดล้อมอื่นๆนะครับที่ผมเคยอธิบายมาว่าว่านะครับว่า ไทยเรานั้นเป็นเถรวาทหรือว่าเป็นชาวสยามนะครับชาวไทยชาวสยามก็อันเดียวกัน แต่ทั้งชาวไทยชาวสยามนี่ก็ไม่ใช่ชื่อชนเผ่านะครับเราเอามา เอามาอ่าเป็นชื่อทุกเผ่าในประเทศสยามนะครับ ทุกเผ่าอ่าที่เป็น อ่าพวกเดียวกันก็คือชาติไทยนะครับนั่นนะครับเขาเรียกชาติไทยนะครับเขาไม่เรียกเผ่าไทยเพราะถ้าไปเรียกเผ่าไทยเดี๋ยวก็เผ่าลาวเผ่า เขมรเผ่ามอญก็เอาอีกแล้ว <laughs> เผ่าจีนเผ่าอะไร <laughs> ที่มาอยู่ร่วมก็จะคิดแหนงกินแหนงแคลงใจละอะไรวะนั่นแหละนั่นแหละ <laughs> ก็อย่าไปแปลอย่างนั้นนะครับเพราะมันแปลมาแล้วถ้าไปคิดอย่างนั้นมันไม่มีเผ่าไทยนะครับมันไม่มีนะครับ อ่า นะครับ แต่เผ่าลาวเผ่ากระไดเผ่า อะไรต่างๆนานาเผ่า อ่า เผ่าอะไรล่ะเผ่ากุ้ยเผ่า เขมรเผ่ามอญอ่ะมีอยู่แล้วนะครับอ่าเห็นไหมครับ ทีนี้มันเป็นภาษาเขียนนะครับเราเอาเราเอามาเขียนอย่างนี้นะครับให้มองว่าเทพ เทพทั้งหลายเทพทวารวดีที่เป็นมงคลนั้นน่ะที่ไม่มีใครเอาชนะได้นั้นน่ะยุทธยายุทธยะนะครับ ก็คือเทพแห่งทวารวดีนะครับเป็นมหานครใหญ่เป็นศูนย์เป็นเมืองศูนย์กลางของประเทศสยาม หรือเขาเขียนว่าสยามประเทศนะครับอ่าคนโบราณเขาฉลาดเขาแยกแยะเป็นไม่ไม่มั่วเหมือนสมัยนี้นะครับสมัยนี้อะไรก็ไม่รู้ เอามาแยกเป็นเผ่า เผ่าสยามเผ่าไทยนะฮะแล้วก็เผ่ามอญเผ่าเขมรเผ่า ลัวเผ่า กระไดเผ่าอะไรต่างๆนั่นนะ <laughs> อันนี้อย่าไปเอา คำว่าสยามกับไทยมาเป็นชื่อเผ่านะครับอ่าไม่ได้นะครับจะเกิดความมั่วกันอ่าเกิดความเข้าใจผิดก็ ไทยเราก็จะทะเลาะกันอีกนะไม่เข้าใจเกิดแยกพวกแยกฝ่ายเหมือนปัจจุบันเนี่ยให้เพลาลงนะครับให้เพลาลงผมจะให้มองเป็นเครือญาตินะครับให้เราหลอมกันเป็นเครือญาติเป็นชาติไทยแล้วก็อย่าไปตั้งเป็นเผ่าไทยเลยนะมันไม่มีนะครับ อ่า แล้วเราแต่เรามีเผ่าที่มีแน่นอนอยู่แล้วเผ่าใดก็ได้ที่มีอยู่ในนี้แต่มันขาดไม่ได้คือ อ่า เผ่าเขมรเผ่าลาวเผ่า อ่ากุยเผ่ามอญมันขาดไม่ได้นะครับแล้วก็เผ่า ต่างๆนานานะครับอ่าเผ่าล้านนานะครับเผ่า อ่าอะไรก็ว่าไปเถอะแต่ว่าอย่าไปเอามาตั้งเป็นเผ่าไทยนะครับไม่มีนะครับมีแต่ชาติไทยนะครับ มีแต่ชาวไทยนะครับและชาวชาวสยามนะครับอ่า อ่าส่วน การตั้งชื่อว่าประเทศสยามก็เข้าใจมาแล้วผมผมผมอธิบายแล้วนี่ผมจะอธิบายความหมายของ กรุงศรีอยุธยาหรือว่ากรุงเทพมหานครพระมหานครทวารวดีศรีอยุธยานี่เป็นชื่อเต็มเพราะว่าเราย่อมาเหลือกรุงศรีอยุธยาหนักเข้าหนักเข้าก็ย่อว่ายุทธยานั่นแหละครับยุทธยาภาษาพูดไปไหนไปยุทธยาอ่ะนั่นแหละครับเขาพูดให้เต็มก็คือกรุงเทพพระมหานคร นะทวารวดีศรีอยุธยาเนี่ยมันมันยาวเขาเลยยอดไปยุทธยาอ่าสุโขทัยก็เรียกว่าไทย ไปสุโขทัยไหมเขาไม่เรียกไปไทยไหมเขาว่างั้นไม่ไปหรอกฉันจะไปลาว <laughs> นั่นแหละครับเนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยความหมายของ ทีนี้เอามาจากไหนล่ะก็ อาจจะให้ดูบริบทนะครับรูปทรงของกรุงศรีอยุธยามันก็จะเป็นเหมือน เหมือนภัทรกัปนะครับเหมือนอ่า ศรีธันดรนะครับนครหนึ่งในศรีธันดรในภัทรกัปนะครับภัทรกัปอ่าหรือว่าพระเจ้าห้าองค์ก็เอามาจากความหมายในภาคอีสานนะครับคือในพุทธศตวรรษที่สิบห้า สิบหกนั่นน่ะมันก็จะมีเนี่ยมันมีในหลักฐาน จารึกเขาพนมรุ้งนะครับกล่าวเอาไว้นะครับ เป็นจารึกที่พบใหม่นะครับ <laughs> อันนี้ ได้ความรู้มาจากท่านท่านท่าน จำชื่อท่านไม่ได้แล้วเป็นเพื่อนกันอ่ะท่านเจนศักดิ์นะครับท่านเจนศักดิ์เป็นเพื่อนกัน อ่าท่านอธิบายไว้นะครับอ่าอธิบายจารึกนี้มันเกี่ยวกันกับ เขาพนมรุ้งนะครับจารึกนี้มันเกี่ยวกันกับ ปราสาทเมืองต่ำปราสาทเมืองต่ำมันมีลักษณะเป็น ภัทรกัปนะครับเขาในจารึกเขาใช้ว่า ภัทโรทยทวีปก็คือว่าเป็นทวีปของเหล่านะครับเนี่ยไทยไทยเนี่ยเนี่ยคำว่าไทยะเนี่ยเหล่าภัทร ทวีปของเหล่าภัทรก็คือพระพระพุทธเจ้าห้าองค์นั่นแหละครับเป็นความเชื่อในลักษณะนั้นนะครับนั่นครับปราสาทเมืองต่ำเนี่ยสร้างเป็นแบบภัทรกัปนะครับภัทรกัปทวีปนะครับภัทร ไทยทวีปนะครับ เพราะฉะนั้น อองค์กลางนั่นน่ะองค์กลางอาจจะเป็นพระพุทธรูปปางนาคปกก็ได้นะครับอ่านั่นแหละครับอ่า นั่นแหละครับอ่า พุทธพระพุทธเจ้าห้าองค์ห้าพระองค์นั้นก็เป็นที่รู้กันแล้วอ่าในภัทรกัปนั่นแหละแล้วก็องค์สุดท้ายก็คือพระศรีอริยเมตไตรนะครับที่ที่ต้องรอไปอีก สองพันห้าร้อย ปีนะครับ <laughs> เอ่อถึงจะได้เห็นนะครับใครจะอยู่อ่าใครจะอยู่รอแล้วครับอ่าอ่าเห็นไหมครับได้แบบมาจากภาคอีสานนะครับอ่า อ่าเขาก็ยกมาหรือในปราสาทเมืองแขกก็เป็นในลักษณะอ่านครทวารวดีภัทรกัปนั่นแหละครับอ่าภัทโร ทยทวีปนั่นแหละครับเพราะว่ามันจะมี มีคูน้ำล้อมรอบนะครับอ่ามันก็ตรงกับจารึกของ ของอ่า อ่าปราสาทเมืองต่ำเห็นไหมครับปราสาทเมืองต่ำก็จะมีเห็นไหมเห็นไหมมี มีแม่น้ำนั่นแหละครับนั่นนั่นแหละมหานาทีนั่นแหละครับมหานาทีอ่าก็สอดคล้องกับ คำว่าราชวงศ์มหิธรนะครับอ่าราชวงศ์มหิธรเนี่ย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 ก็คือราชวงศ์ อ่า ใน ภัทรกัปนั่นแหละครับ <laughs> ในในปราสาทเมืองต่ำก็ยังมีอ่า อ่าอ่า อ่ามหิมหิอ่ามหิธรปุระนะครับเนี่ยเขาเรียกว่า มหา มหาทีปุระนะครับ มหานาทีปุระนั่นแหละครับอ่าก็คือ นั่นแหละครับศรีธันดรนั่นแหละครับอ่านั่นแหละครับเขาสร้างเขาจำลองมานะครับอ่า นั่นแหละพอมาตั้งกรุงศรีอยุธยาก็เอามหานาทีศรีธันดรนั้น มาแล้วก็ใส่ คำว่ากรุงเทพทวารวดีศรีอยุธยายังไงล่ะครับผมก็แปลให้ฟังแล้วเห็นไหมครับอ่านี่ก็นี่หลักฐานนี่ก็ไม่ใส่ทอทงก็ได้ครับเนี่ยไม่ใส่ทอทงเนี่ยเนี่ยกรุงศรีอยุธยาอันนี้ใส่ทอทงเห็นไหมครับแต่อ่าบางหลักฐานจะไม่ไม่ใส่ทอทงก็ได้นะครับไม่เป็นไรความหมายเดียวกันนะไม่มีใครเอาชนะได้นะครับ <laughs> แต่ไม่ใช่กรุงอโยธยานะครับมันความหมายมันแคบไปเพราะว่าไทยเรา นับนับถือเทพเจ้าของพราหมณ์ ด้วยอ่าอัญเชิญไว้ในกรุงศรีอยุธยาเพื่อจะให้คุ้มครองเทพเหล่านั้นมีพระสยามเทวาธิราชมีศาสนาเป็นเถรวาทแบบสยามนะครับเถรวาทที่สืบมาแต่สงฆ์รุ่นแรกนะครับที่มีพระไตรปิฎก แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ แปดหมื่นสี่พัน คำสอนที่ผมยกมาอธิบายนะครับแต่ว่านี่ผมจะเพื่อตัดปัญหาผมก็พยายามตัดปัญหาว่าการที่จะไปกล่าวว่ามีความหมายเป็น เมืองอโยธยานั้น ไม่น่าจะใช่นะครับมันไม่สอดคล้องกับบริบทแวดล้อมที่มีอยู่จริงในกรุงศรีอยุธยานะครับเห็นไหมครับกรุงศรีอยุธยาเขาก็มีพระอิศวรมีพระนารายณ์มีทุกอย่างมีพระอินทร์มีพระพรหมอ่าอ่าเขาอัญเชิญไว้หมดนะเห็นไหมครับมันสอดคล้องแต่มันจะมีความหมายตามที่ผมบอกนะครับก็คือเมืองแห่งเทพทวารวดีอันเป็นมงคลนะครับอ่าสีเนี่ยแปลว่ามาจากคำว่าสิริ อ่ามาจากคำว่ามงคลอ่าที่ไม่มีใครเอาชนะได้นะครับอ่า แล้วไอ้ไทยที่ไทยะทั้งหลายนั่นก็แปลว่าแปลว่าทั้งหลายแปลว่าพวกแปลว่าเหล่าแปลว่าเหล่าเทพเทวานั่นแหละครับนี่เนี่ยฮะชื่อมันสวยงามอย่างนี้นะครับกรุงศรีอยุธยาแล้วสวยงามกับที่เขาสร้างขึ้นมานะครับถ้าไม่ถูกทำลายแล้วก็อ่า ถ้าอยู่เป็นแม้เราจะย้ายเมืองหลวง แต่ว่าเมืองหลวงเก่าไม่ได้ถูกทำลายมันจะดูสวยงามมากนะครับเพราะว่าโอ้ นั่นแหละครับไทยเราจะรวยกว่านี้อีกนะครับ <laughs> นี่เข้าใจอย่างนี้เราจะเป็นเครือญาติกันมากขึ้นนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันมาจากภาคอีสานนะครับทั้งภาษาทั้งอารยธรรม ภาคอีสานนั้นเก่าแก่ กว่านะครับอ่า เห็นไหมครับ อ่าประมาณนี้นะครับเนี่ยอธิบายแค่เรื่องเดียวมันก็จะยาวไปนิดหนึ่งนะครับกรุงศรีอยุธยานะครับกรุงเทพ อ่า พระมหานครนะทวารวดีอ่าศรีอยุธยา ครับ